ท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ กับผมครูอภินันท์ดำศรีใหม่หรือว่า krunan นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตาม นะครับ หรือกด subscribe นะครับ กด like กดแชร์นะครับ Say Hello 6 นะครับ ในหน้าที่ 56 กันต่อ ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ ก็ต้องขอขอบใจขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามากด subscribe กด like กดแชร์นะครับ ก็มาดูคำสั่งกันเลยนะครับ ว่าเขาสั่งให้ทำอะไร นะทำให้ตัวใหญ่ๆหน่อย Look at the map นะครับ ก็คือให้ดูที่แผนที่เองนะครับ แผนที่อะไรครับ ในหนังสือเรียนนะครับ Student Book ในหน้าที่ 63 นะครับหนังสือนักเรียนต้องไปเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 63 ด้วยนะ ให้อ่านแล้วก็ให้เขียนนะครับ นั่นก็คือเรื่องทิศนั่นเอง เพราะฉะนั้นทิศนะครับ north west นะครับ north west เอาเป็นว่าเวลาเรียนเรื่องทิศนี่ให้นักเรียนดูทิศอย่างนี้ก่อนนะครับ north แปลว่าทิศเหนือ south แปลว่าทิศใต้ west ทิศตะวันตก แล้วก็ east ทิศตะวันออกนะครับ พอรู้สี่ทิศนี้เสร็จเราค่อยไปดูทะแยงนะครับนะ ตรงนี้นะครับเราก็ทะแยงเป็น north west นะครับ ก็คือ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ วิธีเขียนนะครับลูกเพราะภาษาอังกฤษนี่เขาแปลมาจากหลังนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกจะนึกถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือนี่นะครับ ให้นึกถึงคำว่าตะวันตกก่อนนะ ให้นึกถึงคำว่าตะวันตก ตะวันตกคือ west เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะนึกถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ให้เราพูดภาษาไทยขึ้นมาก่อนลูกภาษาไทยคือตะวันตกนะครับ เฉียงเหนือ นะครับ เอาตะวันตกขึ้นก่อนนะครับ ก็คือ ไม่ใช่ตะวันตกขึ้นก่อนขอโทษทีครับ ภาษาอังกฤษนี่เอาตะวันตกไว้หลังนะครับนะ เพราะเราแปลมาจากหลังนะครับ ส่วนภาษาไทยตะวันตก เอาไว้ข้างหน้านะครับ มันจะ ตรงกันข้ามกันนะครับ ก็เลยเป็น north west อย่าเป็น west north นะถ้า west north เนี่ย ทิศเหนือตะวันตก เพราะฉะนั้นนักเรียน ทำอย่างนี้นะ เวลาเราหลักการจำทิศนะครับ ให้เราเขียนลงมา เพราะถ้าเราเขียนปั๊บ west north นะครับ ถ้าเกิดเราเขียนนะสมมติเดี๋ยวมองภาพไม่เห็น W E S T W E S T นะครับ west north N O R T H เราต้องแปลมาจากหลังลูก พอเราแปลมาจากหลังเห็นไหมครับ มันจะไม่มีความหมายในภาษาไทยคือทิศเหนือตะวันตก ไม่มีนะครับนะภาษาไทย นะ อย่างนี้หลักการจำเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะครับพอ north east นะครับก็คือเราแปลมาจากหลังตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับนี่ก็เหมือนกันนะครับแปลมาจากหลัง south east นะครับ east ก็คือตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เพราะ south แปลว่าใต้ นี่ก็เหมือนกันนะครับตะวันตกนะครับ west นะครับ south west ตะวันตกเฉียงใต้แปลมาจากหลังครับนะแล้วเราก็จะจำทิศได้หมดเลย ทีนี้มาดู เขาเขียนว่าประเทศต่างๆนั้นอยู่ทางทิศไหนของประเทศไทยนะครับ ก็คือ Laos is to the north of Thailand นะครับ เขาใช้ไวยากรณ์อย่างนี้นะลูกนะคือ is to นะครับ is ตามไปด้วย to เลยลูกจำไม่ดีนะครับนะการบอกทิศเนี่ย เป็นหลักไวยากรณ์ที่แปลกนะครับนะ is ตามด้วย to เลยนะครับนะซึ่งหลักภาษาอังกฤษนี่น้อยมากนะครับนะที่คำ verb to be จะตามด้วยคำบุพบทนะครับนะ to นี่เป็นคำบุพบท นะครับแต่สำหรับทิศเนี่ยเขาใช้อย่างนี้เลยนะลูกจำได้เลยนะครับก็เป็น Laos is to the north of Thailand นะครับ ลาวนะครับอยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทย นะครับ ลาวก็คือประเทศลาวนะใส่เต็มๆเลยอยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทยลูกจำคำว่า is to อย่างเดียวนะครับแล้วก็แต่งได้หมดเลยนะครับนะ ข้อที่2 Cambodia นะครับประเทศกัมพูชานั้นอยู่ is to เห็นไหมครับ แล้วก็ตามด้วย the ด้วยนะทิศนี่ใส่ the ด้วย the east นะครับคือทิศไหนครับทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับ นะ เมียนมานะครับประเทศพม่า is to นะครับจำ is to ไว้นะครับเติมด้วย is to ตรงนั้นเลยแล้วก็ทิศให้ใส่ the เข้าไปด้วยอยู่ทิศไหนครับ the west ทิศตะวันตก ของประเทศไทยนะครับ นี่อยู่นี่นะครับคุณครูมาแปลไว้ตรงนี้นะครับ เวียดนามนะครับอยู่ทิศไหนครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับต้องใช้ is to ใน east ก็มีอยู่แล้วนะคุณครูเราใส่ to เข้าไป the southeast นะครับตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทยนะครับเวียดนาม ฟิลิปปินส์นะครับอยู่ทางทิศไหนครับประเทศฟิลิปปินส์ อ้าวนี่คุณครูสลับกันเลยนะครับ เอาบรูไนก่อนบรูไนก่อนนะครับ ประเทศเวียดนาม อยู่นี่ประเทศบรูไนก่อนนะครับ ไหนเวียดนามอ้าวไหนคุณครูโทษทีนะครับเนี่ยวางผิดแล้วเวียดนามอยู่ทาง ทิศใต้ คุณครูโยงผิดขอโทษครับขอโทษครับโยงผิดนะไม่ใช่ว่า เขียนผิด อยู่นี่ครับเวียดนามนะครับอยู่ทาง ทิศตะวันออกของประเทศไทย เดี๋ยวยกขึ้นไปดีกว่านะลูกนะให้มันตรงๆดีกว่าจะได้โยงไม่ผิด ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวยกขึ้นไปเลยให้มัน จะได้โยงง่ายหน่อยนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับประเทศพม่าก่อนนะครับประเทศพม่านี่เลยประเทศเวียดนามนะครับคำแปลอยู่นี่ลูก แล้วก็ประเทศบรูไนนะครับตรงกันเลย นะครับ เดี๋ยวประเทศฟิลิปปินส์เราก็ ขยายนี่เลยครับ ต่อนะครับ ประเทศบรูไนดารุสลาม is to the southeast of Thailand นะครับอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะ southeast นะครับ ส่วนประเทศฟิลิปปินส์ is to เหมือนกันนะครับจำไว้เลยนะครับตามด้วย is to ทิศไหนครับ the east ก็คือทิศตะวันออกเฉยๆนะครับของประเทศไทยนะครับนี่คือฟิลิปปินส์ และประเทศอะไรครับนี่อ่านว่าอะไรครับสิงคโปร์ is to นะครับ the south of Thailand อยู่ทางทิศใต้นะครับ ประเทศอะไรครับมาเลเซีย is to the south of Thailand นะครับใช้ก็ is to อยู่ทางทิศใต้นะครับ อินโดนีเซียนะครับ is to the southeast นะครับทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศติมอร์เลสเตนะครับ is to the southeast of Thailand ตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทย นะครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนนิดหนึ่งไม่งั้นศีรษะคุณครูบังนะครับนะ ศีรษะคุณครูคงไม่บังเลยนะครับทำให้เล็กนิดหนึ่ง ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีคุณครูลืมนะครับว่าศีรษะคุณครูบังอยู่นะครับนะ ส่วน west แปลว่าทิศอะไรครับ west นี่คุณครูแปลแล้วหล่นมาอยู่นี่นะครับคำแปล west นะครับก็คือทิศตะวันตก ส่วน east ก็คือทิศตะวันออกนั่นเองนะครับ west W E S T west ทิศตะวันตกนะครับ ก็เป็นอันว่านะนักเรียนพยายามจำทิศให้ได้นะลูกนะเอาเรามาทวนกันอีกทีนะครับ ทิศ เหนือภาษาอังกฤษว่าไงครับ north N O R T H north ทิศเหนือทิศใต้นะครับ south S O U T H นะครับทิศตะวันออกนะครับ east E A S T ทิศตะวันตกนะครับ west นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นตะวันตกเฉียงเหนือก็ north west นะครับนะใส่เข้าไปเลยเป็นนั้นว่าจบหน้าที่56ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอทักทายลูกทวัชชัยนะครับเสริมกำปังนะครับ สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีครับที่ทักทายเข้ามา ไปต่อนะครับหน้าที่57
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.